สวัสดีครับพบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้จะมาชมนะครับสวนผสมผสานนะครับซึ่งเป็นแปลงที่ปลูกไว้นะครับ อ่าแบ่งเป็นโซนนะครับก็โซนลำไยคิตตันม่วงจัมโบ้นะครับแล้วก็โซนทุเรียนแล้วก็โซนผลไม้รวมนะครับผลไม้ตัวใหม่ก็มีลำไยคิตตันม่วงจัมโบ้แล้วก็เอบิวนะครับ แล้วก็มีสระนะครับสระน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็ มีปลานะครับวันนี้ก็จะเอาอาหารไม้ปลานะครับตำแหน่งตรงนี้คือที่อาหารให้ปลานะครับแต่ว่ามีปลาตัวใหญ่ ลงไปอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องหว่านนอกๆครับก็มีหลากหลายนะครับปลูกเอาไว้ ครับ นี่ครับปลานะครับที่เลี้ยงเอาไว้ ครับแล้วก็มีหมีนะครับหมีกำลังจะลงไป ทุเรียนขึ้นมา ขึ้นมาปลาจะกินอาหาร ก็จะมีนะครับปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลนะครับเป็นปลากินพืชนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเน้นให้อาหารตลอดนะครับ กับปลาเราก็ไม่ได้ให้ทุกวันนะครับอาหารสองสามวัน นะครับ ทุเรียนทุเรียนขึ้นมา ทุเรียนขึ้นมานะครับเราตักสองสามวันนะครับเราก็จะไม่ให้ครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นปลากินพืชเนี่ยปลากินพืชมันข้อดีก็คือ เอ่อเขาสามารถหาแพลงก์ต้นหาอาหารในน้ำได้ นะครับเดี๋ยวก็จะมีอีกสระหนึ่งนะครับโดย สระข้างล่างก็จะมีเหมือนกันนะครับปลา แต่เราต้องแอบไปนะครับไม่ให้น้องทุเรียนตามมานะครับสระล่างก็น้องๆมารอแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิลนะครับ นะครับนิลแล้วก็ตะเพียน นะครับมีนิลมีตะเพียนนะครับ มาดำตามมานะครับมาดำ ครับก็เป็นปลานะครับซึ่ง กินพืชนะครับ นะครับปลาตะเพียนปลานิลแล้วก็สังเกตเนี่ยนั้นก็คือจะ ในกลุ่มของปลาเทพาครับผมปล่อยเทพาและบึกเอาไว้นะครับ ไม่กี่ตัวนะครับ นะครับมันก็จะเวลากินอาหารก็จะ รุนแรงหน่อย ครับเทพานะครับเทพาแล้วก็บึก อันนี้ก็เป็นน้ำล้นมาจาก สระที่หนึ่งเมื่อกี้นะครับผม ก็สระที่หนึ่งน้ำเต็มก็ล้นนะครับปลาก็รอบนั้นไม่ได้กั้นตาข่ายนะครับก็ออกมาทางนี้นะครับผม แล้วก็ลงมาขยายจริงๆสระนี้ผมไม่ค่อยได้ปล่อยปลานะครับ ผมปล่อยเฉพาะสระบนนะครับแต่ว่านี่ครับปัญหาเรื่องของ น้ำลงมามันก็เลยทำให้ปลาลงมาอยู่ สระล่างจริงๆสระนี้จะปล่อยบึกแล้วก็เทพาอย่างเดียว แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยนะครับปลาเล็กๆทั้งนั้นเลย ครับนี่คือสระไว้สำหรับ ใช้น้ำในการเกษตร นะครับ หัวใจของการทำเกษตรก็คือนี่เลยนะครับแหล่งน้ำนะครับถ้าเรามีแหล่งน้ำเนี่ยเราจะปลูกพืช ปลูกผักปลูกอะไรมันก็ ง่ายนะครับ เลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแปลงลำไยคิดตันม่วงจัมโบ้ที่มาแต่งนะครับมาแต่งกิ่งพร้อมที่จะทำดอกในเรื่องในช่วงของพฤษภากุมภานะครับมกรากุมภาเดี๋ยวก็จะทำดอกนะครับ นะครับนี่อาหารอาหารเหลือเดี๋ยวเราไป นะครับมีอาหารเหลือนิดนึงเราไปสระบนดีกว่าเพราะว่ามีตัวกวนนะครับตัวกวนได้ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยเขาหาทางที่จะลงไปข้างล่างอยู่ ลงไม่ได้นะครับสระนี้มันค่อนข้างที่จะสูง นะครับนะจะลงแล้วครับจะลง ถ้ามันสูงลงไม่ได้นะครับ แต่เราต้องแอบนะครับเราต้องแอบหนีไปสระบนอีกนะครับเพราะปลายังกินไม่อิ่มเพราะว่า อ่า หมาลงไปกวนอยู่ ให้ไม่ต้องเยอะนะครับพอ เอ่อประคองเขานะครับเราไม่เน้นให้ใหญ่อ้วนพร้อมที่จะขายเพราะเราไว้กินเองนะครับไว้ตกกินเอง ก็เป็นกิจกรรมนะครับวันอาทิตย์ก็จะพาลูกมานะครับก็มาตกเบ็ด นะครับแล้วก็บางแล้วก็หว่าน แห ตรงนี้ก็เป็นบ่อพักน้ำ ครับเวลาหน้าฝนน้ำจากธรรมชาติน้ำจากป่าจากเขาก็ไหลนะครับลงมารวมกันในบ่อพักน้ำ นะครับแล้วก็ จะไหลลงมา ในสระที่หนึ่งนะครับ สระที่หนึ่งเสร็จก็จะไปสระที่สอง ทีเดียวเลย ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูก มีปลาซิวปลาซิวปลาตะเพียน ปลานิลแล้วก็ปลาดุกนา นี่ครับก็ปล่อย นะครับการทำเกษตรนะครับปัจจัยสำคัญคือแหล่งน้ำนะครับ นี่ก็ทำเกษตรไว้สำหรับ อ่าไว้กินนะครับไม่เน้นไม่เน้นขายนะครับแปลงนี้ ก็ทำไว้เวลาหลังจากการทำงานก็พาลูกนะครับ พาลูกนะครับพาครอบครัวนะครับมาก็ ใช้ชีวิตในสวนนะครับ แต่สำคัญก็คือนะครับแหล่งน้ำในแหล่งน้ำเราก็ปล่อยปลาไว้บ้างนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นแหล่งอาหารของเรานะครับ ถ้าเราไม่มีปลานะครับ มันก็น้ำมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือเอาน้ำไปรดต้นไม้อย่างเดียวแต่ถ้ามีปลาอย่างน้อยเราก็ได้มีปลาไว้รับประทานแล้วก็น้ำมันก็ช่วยบำบัด ครับ โอเคนะครับก็มีนะครับ ลงไปอีกแล้วนะครับโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ